ตอนนี้เป็นคลิปวิดีโอทสามข่าวเจ้าวันที่3เดือนสิบเอ็ดสองพันสองสองในงานบุญนมัสการพระท้าหลวงปีนี้เนาะตอนนี้ข่าวเจ้าก็มังอยู่ต่อหน้าพระท้าหลวงการบุญปีนี้เนาะเพิ่นก็ว่าเช็ดยังไงการเมือของเพิ่นเนาะเพราะว่าอันนี้ยังไงมือเริ่มต้นวันที่3เดือนสิบเอ็ดสองพันสองแต่มือเป็นเทศกาลแท้เป็นมืด วันท uh ี่4เดือนสิบเอ็ด2 5เนาะที่เป็นมื่นน่ยข่าว่เป็นยังเนาะเพราะว่าพี่น้องคนลาวเมืงกะดเจนเจนเนาะเพราะว่าบรได้สลองบุญพระน้ำพระทพระท่านหวมนี่มาได้6ปีแล้วข้าพเจ้าเข้มขมวอม2 1 6เนาะกแล้วหลังจากนั้นล่ะกโควิดเข้ามาแล้วกะข้าพเจ้าพยานิมา259 แต่ว่าโควิดเข้ามาครับเจ้าปุณณมาเนาะอันนี้อยู่ตนาอ่าพระท่านหลวงนะครับได้เด้อตัวนั้นเป็นท่านหลวงใต้อ่าหากเจ้าเคยคลิปไปแล้วอ่ระวังอ่าพระท่านหลวงอ่าคู่พระท่านหลวงเนาะตัวนั้นที่เป็นอ่าสารพันห้องเนาะสารพันห้องใหม่เนาะ ท่านอาธิษานได้นคลิปเจวาข่แก้วเคยถามทำม,มาแล้วนเนะเนมาแล้วว้าวเอเว็กไซดิงทูเรอรเอ็กซ์ไ I uh, escaped from the country three years ago now I live uh, in uh, United States of America like three years and I came back to uh, Lao s 14 15 t time But this year I'm signing You know why? Because I can do the video this year. Yeah. I joined Luang festival in 2016. Yeah. Yeah. Well, my English is not good enough. So I'm keeping it there, I'm going to ว่าเชื่อเห็นให้พี่น้องเขาคือว่าลูกเต้าขาับใจาตามเพศเนะเาะเขาบปาาา็นข้าใจภาษาลาวกะให้เขาเจ้าเข้าใจนิดนึงเนาะถึงว่าภาษาคิาวคาเจ้าเจะบก่งหลายแต่ว่าก็พอว่าได้เพราะข้าใจเนาะนี่ข้าพเจ้ามิอยู่ตหน้าพระธาตุหลวงเอาฟรอนด์แล้วพระธาตุหลวงไว้นนาะยูนอันเดอะธาตุ you know, หลวงเฟสติวัลอิสระลาวทรีซันอลข้าวเจ้าเซเลบริตี้ทุกปี if it, we uh we didn't have uh didn't have the covid 19 yeah they they will celebrate this every year before 75 they celebrate like 15 days are you are you believe or not 15 days 15 nights <laughs> no สมัยก่อนจะจะจะใช่ไหมน้องขับเจ้าเจอดีสมัยขับเจ้าหนุ่มเนาะว่างานตํารวงนี่ประมาณก็จะาชิดส่องประมาณ 15ามือ1ิาคืนอไหลับนะ่าบิคืนอีหรีลหลับทำไมอย่าแตว่าอันนี้ก็เป็นผูป,ปันหรือว่าพระเจ้าไซเจนสิทธากี้านเนาะแต่ก็ซิ้อมดีเนาะแต่กระซิ้ดีเนาะ่าพนันไถเนาะแต่ว่าคนอายุที่ว่าห้าชิากปีมามากระชดีแต่ว่าเด็กน้อยเขากับยินหูอยู่เนาะ กบัวเงายเนาะเรเนาะขาดไจแคคลิปมาหลไหรแล้วเนาะเจ้ากรพญาพระเจ้าส่เ้นยันเซถาว้าวแถนี้ก็สิงเงียบหนึ่งบุิีรนตีเนาะบุรีรนตีเนาะว้าวารเอเราไมถึงเทียนราเอรเอ๊หลาหันตาออกมาเอชาสิเก้าชาวสิบัวเ้่อยกบวา เอ,อ,อัวน,นี้จะเป็นแบบอ่าทั้งศาส,สนาเนาะกรบวนทันต์เกียรติบุบบบค่าไปมีแต่ทุกเทียนดอกไม้อันนี้ต้นหน้าพระธาตุหลวงเท่านั้นเด้อว้วาวอันนี้ต้นเพิงเนาะต้นเพิงนี่เป็นสำหรับแห่มือเพเร่เแษฐเมื่อไรเนาะบั้นจันทร์บั้นชี้เทื่อไร เ7แต่ว่าต้องแฮดแฮน่ะยู่ีแมงก่อนเนาะสแมงที่6บ่ยุสเพิ่นจะแฮแมงบ่แฮนี่ตัวอเคเเนาะเนาะเน้ะเนเคเนาะน่ะนเนาะเนเาเาะเนะเนาาเนเ ต้นเพิงนี่สำหรับแห่บุญไปท่านหลวงเนาะวันที่เจ็ดเนาะวันที่เจ็ดแล้วก็ก่อนเั้งองใมันสีเมืองกับตุ่งตื้อก่อนเจ้าเจ้าเจ้า,าแ,ลแล้วพี่น้องต่างประเทศเดอเ้อเพื่อข้าใจสิเชื่อประเทศต้นเพิงก็ท่าหลวงต้องเฮลิยุ่งตื้อวัดตื้อแล้วก็วัดสีเมืองก่อนเนาะงก่อนใจปา้าย่าอันนี้มันต้นเพิงสำหรับ และท่านยากบูซาไปดอกไม้บูซาอยู่่ท่านหลวงกำลังอยู่นี่มีเอเรียตรงนี้เป็นว่าเป็นแบบบูซาหนาเนาะบูซาเอาแต่ทั้งสมรรนร่างกายท้งทางตัวร่างกายแต่ทั้งจัตุรัสทางทางประเดในด้วยไง แาวเนี้นก็มันมีแต่ต้นเพิงทุกคนเนาะคือกคิว่าไปแล้ววันนี้มันที่สามแต่กันแห่ต้นเพิงอยู่พะธาตุหลวงมันที่เจ็ดเนาะแห่ต้นเพื่อน,นก็จะรัก็ทักบาทเนาะเจ็ดแต่ว่าก่อนจะมาแห่ต้นเพิงบ,เเพงบุญธาตุหลวงนี่แต่มา่นต้องไปแห่อยู่อ่วัดสินเมืองก็บหลงตื้อก่อนเนาะให้เข้าใจจังสัน้นเป็นพระนีร้ามาแจด ดังเดิมเนะาะเดี๋ยวนั้นเนาะที่ท่านเห็นเนาะแต่แม่นสารพัดห้องเนาดหมดเตาไฟว,าว้าวหมดเตาไฟงามหลาดมากถ้าหลวงมันย้ำคืนข้าพเจ้าก็มีโอกาสมามาได้ไายกันคืนเนะาะเพราะว่าขับขับมาแตจกมาแจกวงเวียงเมื่อคืนนี้นขับไปเจ้าก็ อ่ามาติมิกาเนาะสันซานมิกาจะเป็นคนล้านนี่แหละอ่าไปยูมิกากันสั้นแปดปีแล้วก็แต่เดีว่าเป็นเรื่องยนะพอให้พี่น้องเข้าใจเนาะมาประเทศลาวกันสั้นสิบสี่นาทีแล้วเนาะก็มันเด็กงงอยู่คนนไหนเนาะอย่างนี้ข้าพเจ้ากันยังกินเไม่ยมนานแล้วเนาะเยืมนานแล้วอันนี้เป็นวัดวัดท่ลวงใต้เลยคนไหนเด้อวัดท่ลวงใต้เนาะวัดท่ลวงใต้ ทีนี่นไ่เพราะว่าขาจะให้คิดมาอะคิดแล้วย่ที่การตัวนะลินดินพลาจาว่าทั้ดีได้ดีทําส่วนได้สวนเนาะดึงกึ้ดึงกึดึงแบดหยดแบดนี่สร้างมือกนไปนี่ทำสังสอนของเราตัวนี้เนาะตนหน้าทัหวงได้เป็นมีบาท่าพอดีเซบบาทเนาะมีร้อยแปดบาท เงี้บ <c oughs> ุคคลได้มีร้อยแปดบาทนะอ่ามีร้อยแปดบาทการโต้ตอบใส่เข้าใจร้อยแปดบาทแปลว่าร้อยแปดบาทคุ้มไหมคุ้มไหมมนยังไงร้อยแปดบาทคุ้มหมายแปลว่าเป็นบาทร้อยแปดเออขบาทาร้อยแปดถึงแล้ว ว้นกขับเจ้าก็เลื่อนไปแดกันขอบใจขอบใจพระอาจารย์เขาว่าบะร้อยแปดบาทไปว่าเป็นคาถาร้อยแปดอะไรนเ้อว้าวเอออันนี้ก็อยู่ประปาหลวงใต้แล้วพี่น้องเนาะอ่าขับเจอคลิปตัวนี้ก็เพื่อทันคำลาศิหาราช อยู่วูสเตอร์เท็กซัสเผื่อว่าดินบุญท่านหลวงเพื่อแดเนาะประกาศกระจายไปทไทยแล้วจัยซึ่งลูกๆก่อนหลัะก็เงยาัวส่งคนรุ่นใหม่คนเกิดใหม่ฮะเนาะอ่ะมันกินมันทานได้ลูกหลานเนาะข้อเป็นไปได้เนาะแน่นอนอันนี้ควรเป็นเ้าให้เสื่อมเป็นเบาให้ฟังเนาะเผ็นว่า เอ่อ1000 room กันมาบึ้กันเกียวกันซุกเออ1 r ู้ว่าจังได๋วันนี้านอแมป์อทวเออมักหลายวแต่บ่ตู้ซั่นมนั้นเหนือเออมักินมักทาปนนันซั่นอาทุกเนาะอันนี้หลเพิ่นว่าเนาะ เกิดเป็นคนเสมอนาหูตาโมแตกต่างสาแล้วบางคนจุ่มตันเตียขาวแดลกหักนี้อันบางคนทีกายกลนตุยตุยกระตุยแท้ตุยว่าอีโวอยแมเอยขี่รถจักตินหลังตีนหน้ามันก็เปเอ็ดเพลิดะสริเอบางดีมาบางคนกระจอยกระจอยแท้ ้จอยว่าฟังความสิไปบุญทานหวงด่อยกระดูกเล็กตู้โพสีว่าซั่นโอยสาอยบ่ได้้่งเว่าซั่นเนาะอ่า่ท่านท่านสามารถเข้าเข้าไปเอามาได้ทั้งใต้นอกนเออเพิ่นว่าเจ้าับจเเกียวแล้วอสมบุญสเนาะมีทลมเหนือสู่เจ้าุเกิดเป็นคนชาตินี้เป็นคนหมงามสวยยกันทานีไปหน้าแน่ ลูกหลานโมทนารูปโมทนาสา์ถูกขอบใจเด้อหลานสาวเด้อเป็นสาวนนนห้ายกิริยาแห่งน้ำคงลักษณะตึกต่ำแห่งน้ำแจ่มสุสานต์ในหลานสาวเด้อยังมาปากเต่าตันบอกบนเสียงว่าหวานเด้อลูกหลานจะมากินทานอย่างในตีมงามใดช่วงาเอาบุญไปเถิดแต่เรามีไปเสริมกวนดีสูงหยาบในในเรศน์ดำในช่วงที้ต้องทข้างนอท่านข้างก่อนน้าท่านหลวงนาะข้างส่านวง อันนี้เขตทะลงเหนือเ้าไม่น้องเด้ oh, <sorry. S 2> อโททอ้สอร์รี่ขอโทษทะลงใต้เขตทะานลงใต้ตัวนี้อย่าทะลงใต้ผู <c oughs> ้ใดเคยอยู่แถวนี้ก็จิเข้าใจเนาะแต่ว่าขนานั่งพิพาทไปก็ขอโทษขออภัยนะเนี่ยว้าว <c oughs> <c oughs> I just came back from Vang Vieng last night. Yeah, I stayed there for like five nights. But I had to came to a Tha Luang festival. Today's the 3rd of uh, November. I do this for FC. Even I don't, don't have money from the YouTube yet, but I still doing that. I learned how to use YouTube uh, for seven years. Yeah. Got no benefit yet, but I still love doing this. Wow. This is a Luang Temple. Sao. อ๋อซาท่านหลวงเมปุดไซน์อ่ e ท่านหลวงผมไปมูไปนําบผเดกนารกับูเนา้ข้าวเากียไปเนอะคณะกรรมการของลังร้าอยู่นในดาหลวงเรๆเ้าไปขัท่าหลวงเนาะ I didn't go inside yet maybe next day I will do the video outside เฟิ First, Maybe the next day I will get inside the ท่านหลว n ในน้ำถังขับเจ้าจะจะจะไปท่านหลวงเห็นเนาะควอยังอีกที่หามืองพื้นเมืองเนาะว่ามื่อหน้าขบเจ้าก็บสีข้าไปไหนเนาะก็ยังไงเป็นยังไงอะไร so I will do the t h i r t clip here so thank for watching but don't forget to like comment and subscribe please yeah น้าครับเจ้าจะบริหารคลิปตัวนี้ย้ำไปุ๋ยพอจะเริ่มต้นคลิปใหม่แล้วก็ขอขอบใจทุกท่านคำวสมแล้วก็ติดตามเนาะจะจะอย่าลืมกดไลค์ให้เขาเห็นกดติดตามกดไลคกดกระดิ่งให้กันเนอะอาะแล้วก็พ่อกันคลิปหน้ากันนะเนาะบายบายอันนี้คลิปที่สามเป็นแค่เรือเพื่อเป็นคลิปที่สี่นงานมุอท่านท่าหลวง